พริกเบ้ยบักพริกนะพี่น้องเบิ่งเอาลวดเบิ่ง โอ้ยเดี๋ยวนี่เอาถุงมาพอดีหนาว นี่ครับ เก็บถุงได้ระวังทางนะครับเด้อ ได้ของไปซิมแล้ว นี่ เก็บบักพริกก่อน เข้าป่าหาเห็ดเจอบักพริกเอาบักพริกแล้ว เพีย บักเผ็ดภาษาลาวเอิ้นบักเผ็ดว่าซั่นว่า เอาไปตำป่นนะครับให้คุณแม่ นะครับ แต่ของบ่มีเวลาตำดอกพี่น้อง ปื๊ดดกอีหลีเด้ สวัสดีครับทุกคนยางบ้านนานะครับมื้อนี้กะนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮานะครับมาย่างเลาะสวนนะครับ กับ เวลายามแลงๆจังซี่เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เวลาก็ประมาณนะครับ5 โมงแลงนะครับพี่น้องเด้อตอนนี้นะครับหลังจากพายุเข้าเด้อครับเด้อ นะครับแล้วก็น้ำได้ไหลผ่านสวนเฮานะครับก็ทิ้งร่องรอย ไว้นะครับพวกเป็นคราบนู่นคราบนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง เฮาย่างสำรวจสวนเพราะผมก็บ่ได้ย่างจักเทื่อนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เริ่ม ฝนสิ บ่ค่อยมีแล้วก็สิ ทำความสะอาดสวนนะครับคือตัดหญ้าตัดยุงบริเวณสวนโดยรอบเลยเด้อพี่น้องแล้วก็สิปลูกต้นไม้ต้นไหลลงนะครับแล้วก็สิปลูกพวก นะครับต้นไม้ที่เราได้เตรียมไว้นะครับเด้อมันมีหลายอย่างครับ อย่างเช่นพวก ไผ่บงหวาน แล้วก็พวกยางนงยางนางนะครับทีละหาต้น10ต้นนะครับแล้วก็บักพร้าวกะทินะครับประมาณ10กว่าต้นนะพี่น้องเด้อแล้วก็ผักหวานอีกนะครับประมาณ20กว่าต้นนะครับ นี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้องเราก็จะได้นะครับ เตรียม นะครับ พื้นที่เพื่อที่ปลูกนะครับเด้อเพราะว่าฝนก็สิทิ้งช่วงนะครับ คาดว่านะครับแต่ว่าก็ได้ยินข่าวว่าฝนว่าสิพายุสิเข้าอยู่นะครับ แต่ก็บ่แน่ใจว่าอาจสิบ่ถึงขั้นขนาดหนักวัง อาทิตย์วังหันนะครับเพราะว่าอาทิตย์วังหันนะครับน้ำท่วม แถวเขตนะครับโคราชนะครับหนักเลยกับชัยภูมินะครับ นี่ครับระเบียงเฮากับพันแล้วนะครับก็คือร่องรอยของน้ำ ท่วมขึ้นมาฮอดระดับนี้เลยนะครับเด้อนี่ ช่วงอาทิตย์วังหันนะครับน้ำมันได้ ไหลลาดผ่านของเฮานะครับคือท่วมมาฮอดตรงนี้เลยนะครับนี่เป็นคราบน้ำนะครับเฮาก็ต้องได้ทำความสะอาดหยังนะครับเด้อแต่ว่าครับเพราะมันแรงนะครับเฮาก็สิได้ทำความสะอาดนะครับพี่น้องเด้อ นี่กับบริเวณนะครับคลองนะครับเด้อพี่น้องเด้อ คลองเฮานะครับตรงนี้ คลองหน้าสวนเฮานะครับหลังจาก ที่พายุเข้าอาทิตย์ว่าหันนะครับมันไหลตั้งแต่ถนนบนนะครับเด้อ ขอบฟังพุ่นนะครับคูหนองเขาเจ้านะครับนี่ ท่วมเบิดนะครับเฮาก็ได้ทำความสะอาดนะครับไผ่เฮาก็บ่ได้เกิด แทบทุกต้นแล้วพี่น้องมันก็เดี๋ยวสิได้ปลูกสามปลูกแซมขึ้นมาอีกนะครับ ให้มันเป็นที่บังลมแล้วกันน้ำเสาะน้ำซึมนะเดี๋ยวพาพี่น้องเฮาย่างเบิ่งนะครับเด้อตรงนี้เฮาก็อยู่ตรงนี้ครับเวลา5 โมงกว่าๆนะครับเด้อย่างชมสวนอากาศกำลังดีบ่ร้อนนะครับ เดี๋ยวสิไปซอยนี้นะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับ บักตูมมันนี่ก็นะครับ กินเรื่อยนะครับ กินจนป่งบ่ทันนะครับนี่ เพราะว่ามันจะมีเมนูพวกนะครับ พวกลาบ พวกนั้นพวกนี้นะครับ นี่ จากที่บ่มีผมก็มาลงไว้นะครับเด้อ ลงไว้ก็จนได้เด็ดกินนะครับ นี่ใบบักตูมยังเขาเอิ้นพี่น้อง บักตูมมาเลย์ตินะครับ นี่ กินดีนะครับเด้อ คนอีสานมักกินนะครับ กินกับลาบเป็ด ลาบงัว ลาบปลาตะเพียนนะครับ ลาบสุก ลาบดิบนะครับ กินดีเบิดนะครับพี่น้อง ตรงนี้นะครับ เป็นไอ้นี่แหละ บักตูมมาเลย์เด้อเขาเอิ้น จักแล้วแต่พื้นที่เขาเอิ้นนะครับเด้อ ผมก็บ่แน่ใจนะครับ นี่เป็นยางนาที่เขาปลูกทิ้งไว้กำลังนะครับ เจริญเติบโตนะครับเด้อ นี่ปลูกทิ้งๆไว้นะครับ โตจักหน่อยเดี๋ยวเอาเห็ดไอ้เชื้อเห็ดมาลงนะครับ เป็นเห็ดไอ้อิหยังก็เห็ดละโงกแม่นบ่พี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองนะครับเด้อ นี่เพราะว่าเขาปลูกหลายหลาย คิดว่าเป็นร้อยนะครับ ยางนาเฮานะครับ เป็นร้อยต้นนะครับ ในสวนเฮา ให้มันโตจักหน่อยนะครับ เฮาก็จะมานะครับ พรวนดินไต่โคนเสร็จแล้วเฮาก็เอาเชื้อเห็ดละโงกนะครับเด้อ มานะครับ ลาด ลาด ลาดนะครับ ปีต่อไปอาจจะได้กินเห็ดละโงกนะครับ เห็ดละโงกเหลืองนะครับ นี่ครับ เป้าหมายของเฮาคือ พอต้นไม้ใหญ่กว่านี้ เป้าหมายของเฮาคือต้องเอาเชื้อเห็ดมาโรยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันทันได้ใหญ่ดีนะครับ เฮาก็บ่ทันได้โรยนะครับ นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเอาเชื้อเห็ดต่างๆนะครับ อย่างเช่นพวกเห็ดละโงกนะครับ แต่บ่ทันได้มีแหล่งนะครับ เด้อ บ่ทันได้ถึงขั้นที่ต้องเอาเห็ดละโงกมาลงนะครับ อาจคาดว่าจะเป็นปีหน้านะครับเด้อ พวกเชื้อเห็ดละโงกนะครับเด้อ ปีนี้ก็มีหน้าที่ลงเฉพาะปลูกต้นไม้ลงไปนะครับ แล้วก็พัฒนาสวนไปเรื่อยๆนะครับเด้อ สวนเฮานี่แหละ มันก็มีหลากหลายนะครับนี่ <laughs> ต้นยางนาปลูกกับต้นนั้น อันพะยูงนะครับ เนี่ยแหละ ปลูกไปทั่วทีปแล้วพี่น้องเด้อ พะยูงกับทั้งนี้ก็ติดกันเอ็ดแปดเลยนะครับ ก็ตัดหญ้าตัดยูนะครับ นี่พวกนี้ มีหลากหลายพี่น้อง บ่แม่นมีพืชตัวใดตัวหนึ่งนะครับเด้อ คือเฮาปลูกหลากหลายนะครับ บ่แม่นว่ามีแต่ตัวนั้นตัวนี้นะครับ พวกพืชในน้ำเฮาก็มีกระจับนะครับเด้อ พวกกระจับนะครับ หลักๆของเฮานะครับ พืชในน้ำนะครับ แล้วก็ที่พัฒนาพื้นที่ปลูกกระจับนะครับ อีก เพิ่มอีกนะครับ คือที่แต่งนะครับ เอารถมาแต่งดีๆ แล้วก็ที่ปลูกกระจับ เพื่อว่าเป็นนะครับ แลนด์มาร์ค หรือว่าเอาไว้นะครับ สร้างความร่มรื่นให้กับสวนเฮาพร้อมนะครับ กระจับนะครับ เพื่อเป็นพืชในน้ำนะครับเด้อ อันนั้นคือพูดถึงพืชในน้ำ แล้วก็สิมีพืชอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นพวกไอ้ผักคันจองนะครับเด้อ นั่นแหละ ที่เฮาปลูกทิ้งๆไว้กินเฮาเองนะครับ นี่ก็หลากหลายพี่น้องเด้อ นี่เฮาย่างเข้ามาในป่านี่ เห็นบ่ พืชต้นไม้เฮาก็ได้เริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างเช่นพะยูงปลูกทิ้งๆไว้พี่น้อง แม่นเฮาบ่ตัดเฮาก็ปลูกทิ้งๆไว้นะครับ มันก็ใหญ่วันใหญ่คืนนะครับ โตวันโตคืนนะครับ ให้เฮา นี่อย่างต้นแดง ต้นแดงก็นี่แหละ มีซ้ามีเร็วเด้อครับเด้อ นี่ก็ มันก็สิค่อยๆเจริญเติบโตมาให้เฮานะครับ พะยูงของเฮานะครับ ท่วมหัวยันมือนะครับ ปลูกไปบ่พอปี อันนี้เกิดเอง จักสิตัดทิ้งหรือสิจั่งใดพี่น้อง พี่น้องว่าจั่งใดแนว บ่รู้ว่ามันเป็นบักขามแปรหยัง เพราะบักขามแปรมันสิต้นใหญ่เลยพี่น้อง แล้วมันมีต้นพะยูงนำนะครับ อยู่ข้างๆ แล้วมันเกิดเองนะครับ เฮาก็เลย นี่แหละ ถ้ามันเป็นฝาดนี่เฮ็ดจั่งใด แต่ว่าส่วนมาก ถ้าเมล็ดพันธุ์ที่มันมาจากที่คนกินเนาะ มันก็สิบ่ฝาดนะ มันสิหวาน แต่ว่าถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่นกคาบมา ผมก็บ่แน่ใจคือกันว่า มันสิหวานหรือฝาดในตอนนี้นะครับ ผมบ่รู้เลยในตอนนี้ ต้นนี้ จักสิตัดทิ้งหรือสิจ่งไว้นะครับพี่น้อง <laughs> นี่ ถ้าเป็นฝาดตัดทิ้งทันทีนะครับ เนี่ยมันมีพะยูงอีกนะครับนี่ อันนี้ก็กำลังสิเฮ็ดอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดตั้งศาลอยู่สวนเฮานะ เพราะว่าหม่องนี้มันเป็นบริเวณโรงจอดรถในอนาคตนะครับนี่ เพราะว่าผมบ่ทันมีโรงจอดรถนะครับ เพราะมันก็ได้ใช้เงินหลายบาทเด้อครับ โรงจอดรถมันก็พื้นที่กว้างนะครับ ตรงนี้ หม่องจอดรถเจ้าของนะครับ ทั้งรถไถ รถนั่นรถนี่นะครับ รถไถนาเนี่ยนะครับ มันตากแดดตากฝนเบิด อันนี้เฮาก็เป็นเนื้อที่โล่ง เพื่อว่าจะเฮ็ดโรงจอดรถของเฮานะครับ เฮ็ดไว้แล้วก็มีศาล แล้วก็สิปลูกต้นไม้เป็นสวนหย่อมนะครับเด้อ รอบบริเวณหน้าสวนเฮานี่นะ ใกล้ๆ เป็นพืชไอ้ประดับนะครับ ต่างๆ พะยูงก็ยังโต หันมานี่ก็เป็นต้นแดงกำลังโตนะครับเด้อ ปลูกไปนะครับ ต้นใดตายปลูกแทนนะครับเด้อ ต้นนี้ต้นแดง หันมาทางนี้ก็สิเป็นพืชนะครับ มะฮอกกานี ต้นแดงกำลังเนี่ยกำลังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ ตัดหญ้าเรื่อยครับนี่ นี่ แล้วก็เป็นยางนานะครับ ยางนา ต้นแดง <coughs> นะครับ จะมีหลากหลายครับพี่น้อง หลากหลาย หลายอย่างหลายแนว ที่บ่ได้อัปเดตแต่โดน ขี้เหล็กก็บ่ทันได้แตกกิ่งนะครับนี่ ต้องได้แต่งกิ่งนะพี่น้องเด้อนี่ ขี้เหล็กกะใหญ่นะครับ มันต้องแต่งกิ่งนะพี่น้อง ขี้เหล็ก มีเวลาเฮาก็แต่งเล่นๆไปนะครับ ต้นเสี้ยวก็เกิดเองพี่น้องเบิ่ง ต้นเสี้ยว ยางนา ต้นแดงนะครับ นี่ปลูกติดกันเลยครับพี่น้อง กำลังขึ้นนะครับ ต้นแดง ส่วนนี้ก็กำลังหกอึ้งตึงอยู่นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่แหละที่ได้ตัดหญ้าตัดยูนะครับ แต่ว่าที่ไปตัดเริ่มต้นจากไผ่บงหวานก่อนนะครับ เพราะว่าผมสิลงไผ่บงหวาน ผมก็เลยต้องไปแต่งไผ่บงหวานก่อนนะครับ นี่ละ ทีนี้พี่น้อง มื้อหลังจั่งไปเบิ่งกันนะครับเด้อ นี่ก็เป็นต้นนะครับ ขี้เหล็ก โอ้ ขี้เหล็กพี่น้องเบิ่ง มันกำลังขึ้นนะครับ มันมีหลายอีหลีเด้อพี่น้อง หลากหลายอีหลีครับ ที่เฮาปลูกพื้นที่จากพื้นที่ว่างเปล่า เฮ็ดไฮ่มันสำปะหลัง แต่เฮาพืชปลูกแบบผสมผสานนะครับ นี่ไว้นะครับ คือมีหลากหลายอีหลีครับพี่น้องเด้อ นี่ เฮาบ่ปล่อยพื้นที่ให้ว่างเลยนะครับ ด้านหน้าก็เป็นคลองนะครับ ติดถนน ล้อมลวดหนาม ฝั่งนอกก็เป็นไผ่กิมซุงนะครับเด้อ นั่นพุ้นกำลังเจริญเติบโตเต็มนะครับ หน่อเขาก็ใช้ได้นะครับเด้อ นั่นแหละ หน่อเขาก็กินได้นะครับ ต้นลำต้นเขาก็ไปใช้งานได้นะครับ นี่ครับ คือช่วงนี้เน้นการปลูกเป็นหลักเลยนะครับพี่น้องเด้อ นั่นเน้นในการปลูกเป็นหลักเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็รอการเจริญเติบโตของเขานะครับ จั่งต้นแดง ใช้เวลาหน่อย อีกหน่อยร่มรื่นครับ คุ้มเบิดเลยพี่น้อง เนี่ย ส่วนทางนี้ก็เป็นต้นไม้นะครับ ต้นไม้เบิดเลยนะครับ ที่เฮาปลูกใหม่ไว้นะครับ กำลังใหญ่พี่น้องเด้อ กำลังใหญ่ ต้นไม้เฮากำลังใหญ่นะครับ เนี่ย หลากหลายแฮง มีหลายอย่างนะครับพี่น้อง หลายอย่างแฮงอีหลี จิงคางสิก็เต็มนะครับ เบิ่ง นี่ หลายอีหลีครับ พัฒนาปลูกไปเรื่อยนะครับพี่น้องเด้อ มันเป็นสวนป่า สวนป่าเฮานะครับ นี่ กล้วยก็เบิดกินครับ ปีกล้วย ปีกล้วยนะครับ ปลูกทิ้งไว้ นี่นะครับ กล้วยก็บ่ได้ทันได้แต่งนะครับพี่น้องเด้อ ยามแลงนะพี่น้องเด้อ ยามแลง พร้าวนะครับ ป่าไผ่นะครับ ไผ่ก็พอนะครับ เฮ็ดกิ่งพันธุ์ได้แล้วนะครับเด้อ หลายแล้ว หน่อก็ออกเรื่อยอยู่ครับเด้อ พอได้กินอยู่นะครับ พวกหน่อพวกหยังมันนะครับ นี่พี่น้อง มาเบิ่งฝั่งนี้นะครับเด้อ นี่ครับ หลังฝนตกนะครับเด้อ พื้นที่หม่องนี้ก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังนะพี่น้อง ที่ไถไว้นะครับ เพราะว่าฝั่งนี้ก็สิเป็นไผ่แล้วครับเด้อ เริ่มเป็นไผ่ ไผ่ซางมูลเฮาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ต่อไปในอนาคตก็คงสิบ่ได้ปลูกอิหยังนะครับ นอกจากเฮาสิพัฒนาให้เป็นอย่างอื่นไปนะครับ เฮ็ดพวกประมงหรือว่าเลี้ยงซงเลี้ยงสัตว์ หรือว่าสิเฮ็ดที่ว่าพืชอิหยังก็ต่างอยู่ในฮ่มเฮานะครับเด้อ ตัวนี้กิ่งพันธุ์ก็บ่ทันเฮ็ดอยู่พี่น้องเด้อ เนี่ย พุ้นน่ะกำลังพวมงามนะครับ กิ่งกำลังงามเลยนะครับ นั่นน่ะ ไผ่กิมซุงเฮา สิชำไว้ปลูกแต่ของในสวนเองนะครับ คือสิปลูกบริเวณโดยรอบสวนเฮาเลยนะครับ ไผ่กิมซุงเฮา เพราะว่าเนี่ยเบิ่ง เวลา 3 ปีผ่านไปนะครับ เบิ่งเอาโลด นี่ ไผ่กิมซุงเฮา กอนี่หนากว่าหมู่ มันดินดีกว่าหมู่เฮิงใดบ่พี่น้อง เบิ่ง หนาตึ๊ดนะครับ ต้องเอาออกเรื่อยนะครับนี่ พุ้นน่ะ แล้วก็สิสับหน่อออกนะครับ พวกใดมันหน่อหลาย เอ้ย กอหลายๆ สิได้สับออกนะครับ ตัวนี้ ไผ่กิมซุงเฮา นี่ล่ะ หลายอย่างนะพี่น้องเด้อ ดอกไม้ก็มีนะครับเด้อ ดอกไม้เฮานะครับ ระหว่างดอกไม้นะครับ ก็สิมีพะยูงนะครับเด้อ ปลูกผสมกันเลยครับ ขี้เหล็กนะครับ ก็ต้องได้แต่งกิ่งนะครับเด้อ มันรู้สึกว่ามันยาวแล้วนะครับ อันนี้ก็พะยูงนะครับเด้อ นี่ก็เป็นพะยูงครับ นี่ ฝากเงินไว้กับต้นไม้เลยนะครับ ตัวนี้พะยูงนะครับ ก็ต้องได้แต่งกิ่งนะพี่น้อง พะยูงเฮาก็ต้องแต่งกิ่งนะครับ ตัวนี้ เห็นบ่ครับนี่ พะยูง พะยูงไทยเด้อครับ ตัวนี้เด้อ ครับ ก็ ถ้าอายุนะครับหลัก10ปีขึ้นราคาบ่ต้องพูดถึงครับ ตัดต้นเดียวก็อยู่ได้เป็นปีแล้วครับถ้าเฮามีคนมาซื้อนะครับเด้อนี่ ราคาสูงนะครับพยุงนะครับ ตัวนี้ เป็นมะฮอกกานีนะครับแม่มต้นแดงพี่น้องโอ้ยต้นแดง ถูกตัดก็หลายต้นนะครับเด้อนี่ ถูกตัดหลายต้นนะครับ สวนใหญ่เลยพี่น้องมันสวนใหญ่นะครับ นี่แล้วก็ ฝนเช้าแล้วก็สิได้จัดการตัดหญ้าตัดยูนะครับเด้อ นี่เป็นพายุไอ้ผ้าไผ่เฮานะครับนี่ไผ่ก็ยังมีได้กินอยู่นะครับเด้อมันเป็นไผ่สร้างมูลครับ ตัวนี้ เขาจะได้ไถนะครับทำความสะอาด สวนเฮานะครับแล้วก็สิได้เอากิ่งพันธุ์นะครับปลูกบริเวณโดยรอบสวนเฮาเลยนะครับตัวไหนมันตายเฮาก็จะได้ปลูกทดแทนมันนะครับโดยการ ใส่กิ่งนี่แหละ ไผ่เฮาเนี่ยครับในสวนเฮาเลยนะครับบ่ต้องไปซื้อผู้ใดอีกนะครับ แล้วก็สิปลูกลงไปเรื่อยนะครับ เพราะว่ามัน เฮาต้องปลูกไว้รอบสวนเลยครับไผ่กิมซุงเฮานะครับเพราะว่ามันเป็นประโยชน์หลายอย่างแฮงนะครับพวก ต้นไผ่นะครับหนึ่งกันลมล่ะพี่น้อง กันลมกันฝนกันทุกอย่างนะครับ แล้วก็นะครับหน่อก็กินได้ลำต้นก็กินได้นะครับพวกไผ่นะครับเด้อ เนี่ยเราก็สร้างความร่มรื่นให้กับสวนเฮาพร้อมนะครับ มันสิสวยงามนะครับมีไผ่บริเวณโดยรอบนะครับตอนนี้เขาก็ปลูกไปหลายนะครับนี่เห็นบ่ เขาปลูกไปนะครับนี่หน้าสวนเฮาเด้อครับนี่ หน้าสวนเฮาก็สิมีพวกต้นไม้ พายุมาบ่หันนะครับมันหลาดเบิดเลยนะเห็นบ่พี่น้องห้อยฝนหลาดมันหลาดเบิดแต่ไผ่เฮาที่ยึดหน้าดินแล้วก็กำลังแตกหน่อเดี๋ยวพาพี่น้องให้เบิ่งกัน โอ้อย่างดีเลยพี่น้องเห็นบ่มันแตกหน่อขึ้นมาให้เฮา นี่กันน้ำออกอย่างดีเลยบัดนี่เห็นบ่ ไผ่กิมซุงนะครับ มันจะได้กันดินพังตรงนี้นะครับตรงนี้เขาก็ฝังท่อนะครับตรงนี้ ฝังท่อไว้แต่ว่ารู้สึกว่าต่ำต้องได้ฝังลงไปอีกนะครับเดี๋ยวให้น้ำลดกว่านี้เดี๋ยวผมจะฝังลงไปอีกนะครับเพื่อว่ามันจะได้ระบายน้ำออกนะครับคือฝังเลิกเติบนะครับ ตัวนี้ครับหน้าสวนเฮา พี่น้องลวดน้ำนะครับลวดน้ำก็ต้องได้ ขึงตึงไหมมันเจอน้ำเจอพายุวังอาทิตย์ที่แล้วนะครับตรงนี้นะครับ ก็ต้อง ฝังไหม ต้นไผ่ก็กำลังแตกขึ้นมาเรื่อยๆพวกที่ใดว่ามันสารก็มีนะครับเด้อ นั่นละ ต้นดงต้นแดงครับหลากหลายนะครับพี่น้อง มีแนวให้เบิ่ง จากหน้าสวนยันท้ายสวนเลยนะครับของเฮา มันเพราะสวนใหญ่นะครับเพราะว่าเฮาก็ปลูกไปเรื่อยบ่แม่นใช้เวลาปีเดียวนะครับในการปลูกพืชนะครับผมใช้เวลาในการ ปลูกไปเรื่อยๆจนระยะเวลาประมาณ3ปีแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ทำสวนมา3ปีก็ได้ขนาดนี้แหละพี่น้องใหญ่แล้วก็บ่แม่นสวนไร่2ไร่นะครับเนื้อที่20กว่าไร่นะครับเด้อตรงนี้นะครับนี่20กว่าไร่ปลูกพืชแทบปะบรรทุกชนิดพี่น้อง ทั้งนะพืช มีหลากหลายพี่น้องมันไล่บ่ถือ นี่ครับอันนี้ก็เป็นบักม่วงระหว่างบักม่วงก็เป็นบักนาวนะครับบักนาวแป้น หรือว่าบักนาวไร่เมล็ดนะครับตรงกลาง แล้วก็สิมีพวก อิหยังอ่ะบักลิ้นฟงลิ้นฟ้านะครับหรือเพกาเฮานะครับเต็มเลยนะครับตรงนี้ สวนใหญ่มากนะครับ แต่ว่าการเฮ็ดสวนก็ต้องเป็นคนขยันจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเป็นคนมักปลูกนะครับ เพราะว่าผมก็มักปลูกคือกันนะครับ นี่ตัดหญ้าหลายรอบนะครับ ตัดหญ้าจนนับบ่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น มะนาวนะครับ เด้อ บักสีดาอุ้ย บักสีดาตัวนี้พี่น้อง นั่นตัวที่ได้กินบักสีดาฟรีๆในสวนเจ้าของนะครับ นั่นเห็นบ่ จังซี่แหละปลูกอิหยังมันก็ได้กินอันนั้นตัวพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่ กำลังพอหม่ำเลยครับกำลังพอหม่ำพอกินเลยนะครับ บักนาวนะครับ ถ้ามันเป็นหน่วยเป็นหยังนะครับ มันก็โอ้20 ถึง 30ต้นนะครับ เฉพาะบักนาวไร้เมล็ดนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้อีกผักหวานอีกโอ้หลายครับพี่น้องเด้อ ไม้ป่าอีก นับบ่ถ้วน น้อยหนาบักเขียบโอ้ เดี๋ยวหาเบิ่งหน่อไม้ให้พี่น้องเขาเบิ่งกัน นี่ครับหน่อไม้เฮา กินได้เดี๋ยวต้องมาสับด้วยครับมันหลายครับผมต้องได้สับ ต้องสับไปแจกคนนะครับ มันหลาย เพื่อมันกำลังพวมหมู่ใดกำลังขึ้นจังซี่ ต้องสับนะครับ แต่ว่าหมู่นี้สิจงไว้อยู่ครับเพราะว่ามันต้อง เปลี่ยนเอาหมู่นะลำเลียงออกนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ อู้ไผ่เป็นไดโตะพุ่นนะก็เฮ็ดกิ่งพันธุ์ได้บักหลายเลยครับเพี่ นี่กิ่งนี่ก็เฮ็ดได้นี่ เนี่ยมันต้องมาแต่งนะครับ ต้องเลาะเบิ่งกิ่งไผ่ เดี๋ยวกินบักสีดากันพี่น้อง ข่าอีกบ่แม่นหน่อยๆนะครับเด้อนี่ข่าเฮานี่เป็นร้อยๆนะครับ เป็นร้อยๆกอนะครับข่าเฮานี่ เบิ่งเอาโลดพี่น้องมันเสียปื๊ดบักนาว บักนาวเฮาครับเบิ่ง ตอนนี้มาอัปเดตตอนมันหกนะครับแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาเบิ่งตอนมันหกว่าผม นะครับเดี๋ยวให้ลูกน้องเพิ่นเขามาตัดหญ้าให้ผมนะครับ ตัดหญ้าอยู่กับประมาณอาทิตย์หนึ่งกันแล้วนะครับสวนนี้นะครับ ตัดสองคนนะครับเด้อมันสิมีหลากหลายให้เฮาได้เบิ่งนะครับจุดตรงนี้นะครับ ตอนนี้เฮาเน้นพืชไปก่อนนะครับเด้อ เฮาเน้นการปลูกให้มัน พืชมันใหญ่ก่อนหลังจากนั้นเฮาอาจสิ เติมด้วยการอาจสิมีสัตว์เลี้ยงหรือว่าหยังก็สุดแล้วแต่เฮานะครับ แต่ว่าปลูกเน้นปลูกพืชไปก่อนนะครับ บักนาวนะครับ เต็มเลย ข่าอุ้ยเป็นหน่วยแล้วเห็นแล้ว นั่นแล้ว ย่างไปย่างมาเห็นบักนาวแต่ของเห็นบ่นี่ ลูกมันว่ามะนาวไร้เมล็ดนะครับเด้อ ห่วยเผลอๆสิหลายกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พอตัดหญ้ามันสิสวยแม่เบิ่งบักพริก โอ้ย บ่ได้ย่างเลาะจักเสียเบิ่งเอาโลด โอ้ย นี่บักพริกที่ควรอนุรักษ์ต้นนี้3 ปีแล้วนะครับ ต้นนี้ ปลูกทิ้งๆไว้นะครับ เปิดเป็นโดนเป็นดีหักกินจนว่าเด่นนะพี่น้อง มันเป็นอยู่นี่แหละ บักพริก3 ปี ปุ่นนะเงามันไง นี่ลูกดกพร้อม แต่ว่าคือบ่ไปใส่มาใส่ พู้นน่ะ บักพริกเฮา เป็นไงพี่น้อง ตำป่น ดกคัก ข้างๆ มียางนาอีก บัดทีนี้ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเชียร์เห็ดมาโรยนะครับ ยางนานะครับเด้อ ยางนาเรา บักพริกเบ้ย บักพริกนะพี่น้อง เบิ่งเอาโลดเบิ่ง โอ้ย เดี๋ยว นี่ เอาถุงมาพอดี หนาว นี่ครับ เก็บถุงได้ระหว่างทางนะครับเด้อ ได้ของไปซิมแล้ว นี่ เก็บบักพริกก่อน เข้าป่าหาเห็ดเจอบักพริก เอาบักพริกแล้วเฮา เพีย บักเผ็ด ภาษาลาวเขาเอิ้นบักเผ็ดว่าซั่นว่า เอาไปตำป่นนะครับ ให้คุณแม่นะครับ แต่ของบ่มีเวลาตำดอกพี่น้อง ปื๊ด ดกอีหลีเด้ ดกนะครับ เพิ่งเอาลวด ย่างเข้าป่ายังพ้อบักพริกที่ปลูก เขาปลูกทิ้งๆ ไว้เสยอยู่ มันบ่ยอมตายครับพี่น้อง <laughs> มันบ่ยอมเสียชีวิตเลยนะครับ นี่ละมันคูณเขาเอิ้นพี่น้อง อยู่ให้เฮาได้กินนะครับ แล้วก็ดกพร้อม เก็บเอาเบิดเลย เดี๋ยวให้มันออกใหม่นะครับ แล้วต้นเขาก็โตไปเรื่อยนะครับ ต้นเดียวกินเบิดปีละแบบนี้พี่น้อง วันแต่เครื่องตัดหญ้ามาพ้อนะครับ เครื่องตัดหญ้ามาพ้อ ถ้าบ่พ้อ ถ้าบ่งั้นก็สิถูกตัดอย่างนั้นนะครับ แล้วก็สิสะสมต้นพันธุ์นะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง มันจะเป็นบักพริกไอ้เนี่ย พี่น้องเบิ่ง ลูกสวยๆ เลยนะครับ เห็นบ่ พู้นน่ะ เดี๋ยว เหลืออีกเยอะนะครับ ปื๊ด ลูกดก ดกอีหลี ได้บักสีดา ได้บักนาว เดี๋ยวเอาบักนาวอีกหน่วยหนึ่งครับ พ้ออยู่หั่นหน่วยหนึ่ง อันนี้เอาไปให้ตำป่น ตำป่นนะครับเด้อ ขั่วจักหน่อย ใส่หอม ใส่กระเทียม ใส่ปลาแดก บ้า บ่เราก็ได้ นึ่งปลาเนาะพี่น้องเนาะ น้ำพริกหนุ่ม แซ่บหลาย น้ำลายแตกบ่เราก็ได้ ข้างๆ เป็นยางนานะครับเด้อนี่ พืชในอนาคตนะครับเด้อ เฮาบ่รู้ดอก <laughs> ว่ามันสินั่นหยังขึ้นนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ เฮาต้องมีเห็ดได้กินแหละครับ ในสวนนี่ ปลูกฝากเงินไว้ครับ นี่ครับ ต้น 5 บาท 10 บาท ในอนาคตอาจสิต้นละเป็นหมื่นหรือเป็นแสนก็ได้นะครับ จาก 5 บาทอาจจะได้แสนจังซี่นะครับ บักนาวกำลังงามแฮง นี่บักสีดาได้กินเดี๋ยวนี้แหละ ปุ่นข่าเฮาอันนั้นเป็นข่าขาวเด้อพี่น้องเด้อข่าขาวนะครับ อันนั้นปลูกบ่แม่นว่าปลูก จากไอ้ต้นแถวมานะครับปลูกจากไอ้เงา หัวที่บ่เลยบักนาวเฮาเบิ่ง เนี่ยเบิ่งเอาโลดพี่น้อง งามแฮงปุ่น มีแต่ต้นงามๆประมาณนี้เลยพี่น้องฝั่งทางนั้นก็จะเป็นบักม่วงเป็นข่าเป็นหญ้านะครับหญ้าหวานอิสราเอลแล้วก็เป็น บักสีดาแล้วก็จะเป็นพืชเศรษฐกิจเป็นพวกยางนงยางนานะครับ ข่าครับมาเบิ่งบัดทีนี้งามแฮง ข่าขาวเด้อพี่น้องหายากนะครับบักข่าขาวนี่ โอ้บักนาว บักนาวผม เป็นตาหนาเล็บตัวแถะหญ้าคุ้มบัดนี้ไหม นี่เอาจักหน่วยก่อนนี่ นาวบักสีดา ข้างหน้าก็เป็นผักหวานเด้อบัดทีนี้ มีแต่แนวกิน เข้าป่านี่ได้แนวกินเลยนะครับ ข้าเอาหน่อไม้ซื้อได้พี่น้องเด้อหน่อไม้ก็หลายพุ่นเฮ็ดเอเรียอยู่เดี๋ยวสิมาสับจักมื้อพาพี่น้องไล่สับจักถุงปุ๋ยหนึ่งนะครับสับออก บักนาวเดี๋ยวกินบักสีดาก่อน อือหือ อีกหน่อยก็ได้กินบักลิ้นฟ้าได้พี่น้องเด้อ เต็มเลย สวนเฮา บักพุ่น บักคำเปียหรือบัก ย่างก่อนเฮ้ยพี่น้องบักคำเปียนะ บักขามเทศเดี๋ยวเขาเอิ้นนะครับ ข่าขาวโอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อน ชะอมหรือผักขานะครับเต็มเลย ผักหวานเฮา เนาะผักหวานโอ้ยบ่ได้มาเก็บเบิ่งพี่น้อง เบิ่งนะเบิ่งนะ พอแกงแล้วเด้ ได้หม้อหนึ่งเลยนี่ครับต้นนี่หม้อหนึ่งชัดเจนเลยครับนี่พอเก็บแล้วครับ ยอดเหลี่ยมแล้ว นอกนั้นมีแต่เขาเจ้ามาห้อยเพิ่นมาเก็บเอานะครับ เก็บไปแกง เกลือ ผักหวานเฮา กล้วยนาคผมแม่ กล้วยนาคผมจักสิรอดบ่รอด เนี่ยพี่น้อง หลายอย่างนะพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะ ต้นไม้ต้นไหลเฮานะครับ อือหือ กลับมากระท่อมนาเฮานะครับ คลองนั่นก็มีแต่แนวกินนะพี่น้องแล้วทั้งปลาทั้งบักหอยปัง บักหอยจูหอยเชอรี่นะครับ คลองนั่นมันเป็นหัวเฮานะครับ กล้วยรดน้ำหาเซนนะครับ เสาแบบประหยัดนะครับเด้อเป็นเสาปีกไม้นะครับ อยู่ได้โดนด้วยกันครับ เสาปีกไม้นะครับไม่จิกนะครับ ไปกิมซุ้งเฮา ตัดหน้าตัดนุ่งออก นี่แหละพี่น้อง น้ำเบิ่ง ฮอยตะกอนน้ำมันมาเป็นงั้น ช่วงพายุเข้านะครับ ตะกอนเต็มพวกลำมันนะครับ ที่มันลงมาจากพวกหลักไกลๆนะครับ จากแปลงมันสำปะหลังนะครับ มันลงมานะครับ นั่นแหละพี่น้อง ก็พาเก็บบรรยากาศยามแลงๆให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับเด้อ สวนเกษตรบ่ได้พาพี่น้องเขาย่างเลาะหลายมื้อแล้วนะครับ มันมีหลายหม่องนะครับ ที่ว่าเราต้องได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งอัปเดตนะครับ อัปเดตต้นไม้ต้นไหลนะครับ ให้ได้เบิ่งกันนะครับ นั่นแหละพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ